เจ้าหยงชุนเป็นแมวที่อาศัยอยู่ในบ้านเป็นแมวตัวเดียวในบ้านที่หวงขาหลังที่สุดนะครับโปรดจับตาดูเหตุการณ์ต่อไปนี้ให้ดีครับ <laughs> ขอจับขาหลังหน่อย นี่นะครับผมเจ้าหยงชุนนั้นได้รังเกียจมือของผมที่สัมผัสที่ขาหลังของเขานะครับผมทำอย่างกับมือของผมเป็นขี้นะครับผมจริงๆแล้วมือของผมสะอาดมากแล้วก็ไม่มีสิ่งแปลกปลอมอะไรแต่ว่าเจ้าหยงชุนก็รังเกียจนะครับผม ดูสิ ดูสิ นั่นไง นั่นไง <laughs> หยงชุนทำไมขี้รังเกียจอย่างนี้นี่มือนะครับผมไม่ใช่ขี้เจ้าหยงนะครับผมขอจับหน่อยตึ๊บ ตึ๊บ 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 ตึ๊บทำไมอ่ะเอ้ย เอ้ย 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 <laughs> ดูนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยโอ้ดูสิ เขาจับไหนเขาจับไหนเออ นิดนึงไม่ได้เหรอ จับขาหลังจับขาหลัง เงียบ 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 ขาหน้าขาหน้า เฮ้ยเจ็บ เฮ้ยเจ็บ นี่ครับผมแมวบางตัวก็เขาก็ไม่คุ้นชินแล้วก็ไม่ค่อยชอบกับการที่เราต้องไปจับขาเขาครับแต่ว่าเราสามารถจับหูได้จับหัวได้นะครับผมจับหูจับหัวจับจมูกแต่ว่าไม่ใช่กับขาหน้าหรือขาหลังนะครับ ดูการสะบัดของเขานั่นสิ มันแสดงถึงความรังเกียจขั้นสุดนะครับผมดูสิ โอ้โหการสะบัดแบบว่าไม่มีใยดีต่อเจ้าของปฏิสัมพันธ์ที่เราเคยทำกันมานั้น ลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับเจ้ายง จับตัวอื่นก็ได้ กังฟู ขอจับขาหน่อยเห็นไหม แมวทุกตัวนั้นก็ค่อนข้างที่จะรังเกียจผมเช่นกัน กังฟูได้เดินหนีไปแล้วขอจับขาหน่อย ดึกๆขาหลังก็ได้โอ้โหมุดรูหนีไปจนได้นะครับผมขอบคุณมากทุกท่านที่ให้ความร่วมมือในวันนี้นะครับ พี่เส้า ขอจับขาหน้าหน่อย เฮ้ย ขอจับขาหน้าหน่อย เห็นไหมพี่เส้าก็จับได้ปกติ ปกติตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้ ตัวเลนขอจับหน่อยโอ้โหโอ้โห น้องซันไช่นั้น เขาจะยอมให้จับขาหรือเปล่านะครับต้องลองดูนะนอนอยู่บนตู้ อ้าว อ้าว <laughs> หนึ่ง หนึ่ง ก็จับหน่อย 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 ก็จับมือหน่อยเร็วๆก็จับมือหน่อย น้องซันไช่ก็ค่อนข้างที่จะยินยอมนะครับผมกับขาหน้านะแต่ว่าขาหลังนี่ ไม่ค่อยยอมนะขาหลังไม่ค่อยยอม <laughs> แต่ขาหน้าพอได้อยู่ ขาหน้าพอได้อยู่ อ่ะผมรู้แล้วผมจับอะไรที่เขายอมนะครับผม ก็คือ เส้าจูขอจับขาหน่อยขอจับขาหน้าหน่อยอ้าวขาไม่มีขาไปไหนแล้วเนี่ย